พายุมีต้นไม้ให้ขึ้น
แม่อีพ่ออีแม่บักผีผ่วนอีหลีเด้อ พวงเดียว โคตรใหญ่เลย
สวยมาก
ผู้เครือเพิ่น ป้า
โอ้
มันงามอีหลีได้คนนะ
ใจเลย
มันเป็นกิโลผู้บอก อีหลีได้นะคึกๆเลย
นี่ โอ้โหดี
ผีผ่วนยักษ์ พุ่นนะ
ของชอบสาใจกับเมื่อกี้ดีอีก
<laughs> แม่น
สวัสดีครับขอบผมบ่าวเคนสติ๊กอีสานพ่อกะเทินครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
สวัสดียามสายๆเอาบุญมาฝากพี่น้องทุกคนเลยเมื่อเช้าบ่าวเคนสติ๊กไปทำบุญมาครับไปทำบุญ เดือนเก้าเนาะหรือ
บุญข้าวสาก
บุญข้าวสาก
ศาสตร์เดือนเก้า
ศาสตร์เดือนเก้า
บุญข้าวสากหัวเข่าประดับดินนะจ๊ะ
นี่ ห่อข้าวประดับดินบ้านเฮา
ไปวัดไปว่าให้บุญบรรพบุรุษเนาะ
หลังจาก หลังจากหันเขาออกพากันมาเลาะเบิ่งเฮ็ด
ให้พ่อให้แม่
น้ำโพนเฮ็ดปวกตาปวกจิกมันนี่เผื่อเพนลักออกเนาะ
เพราะว่ามันเป็นวันพระ
แต่มา แต่มายังไม่เห็นอยู่แต่มาเห็นหมากผีผ่วน
<laughs> ผีผ่วน
หมากผีผ่วน ดกขนาดเด้อ แต่เพิ่นยังบ่สุกอยู่เลย
ต้นนี้ ต้นนี้หันที่สาวต๊อกมากับสาวติ๊กรอบก่อนนี่นี่
อยู่นั่นก็ตั้งหลายพวงยังดิบอยู่แต่พวงสุกก็มี
อันนี้ยังดิบ โอเคจะเอาได้บอกนี่จากพวงดิบกะนี่นี่นี่
นี่ดิส้มๆพวงสุกอะไรก็ได้
เยอะแยะเลย
ส้มสีส้ม
อ้าบอกเกตมันน่ากินว่างส้มๆนั่น
นี่ สีส้มค่ะโอเคเห็นสีส้ม
อุ้ยซุก
แล้วก็ตรงนั้นเดี๋ยวค่อยเปิด หาวิธี
ผลไม้โบราณเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนาะพี่น้อง ใครเคยในโมเมนต์นี่ นี่แหละหมากไม้ในหมากไม้ที่ว่าตามฤดูกาลเวลาคนโบราณเขาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายหรือว่าไปให้ไปนาเขาสิเก็บกินหนานี่แหละเดือนเก้าเดือนสิบเนี่ยมันสิสุก หมากผีผ่วนเนี่ยค่ะบอกเคนบอกเคยดอก
ขอขึ้นหน่อยเด้อ
ถ้าสิเคยก็มาเป็นอีสานเต็มตัวกับรอบนี้แหละ ภาคอื่นก็จะเอิ้นหมากนมควายไปซะ มันยังบ่หลายเด้อจากพี่น้องเคยสั่งสาวติ๊กอยู่ว่าอยากกินคือการขายให้แน่
ช่อแรกก่อนช่อแรกก่อน
ช่อแรกก็ เก็บหมากผีผ่วนเดี๋ยวพาพี่น้องไปกิน
ช่อแรก ช่อแรกสีส้ม
โอ้ย ว่าได้เอาพริกเกลือมานี่รุ่นนี้ต้องกินกับพริกเกลือ นี่จ้ะ
อีกช่อนึงใส่เนาะนี่อยู่นี่
สองแหละ
นี่นี่ท่านแบบ
ปติ๊กเห็นแล้วสองผุดแดงแป๊ดอยู่ผู้นี่พี่น้องเห็นบ่ นี่นี่นี่ นี่นี่นี่แดงแดงอยู่นี่
หาทางไปก่อนเด้อ ขึ้นไปไปทางไหน
<laughs> ใครดอกตัวน้อยขึ้นตรงไหนก็ได้
ไต่ขึ้นนะเครือขึ้นลิง
เป็นลิงแจ๊กแจ๊กมือนี่ค่ะ
ลิงตุ๊ก
ลิงจักจักรักจริงๆเอาปีน บ่ได้เห็นกันบ่อยๆบ่ได้หากินได้ง่ายๆเด้ออุ้ยโซ่นี่ก็เขียวอีอยู่บักใหญ่เลยห่างบ่สุกให้แน่ หมากดิบก็เอามาโลดบักเคนเลยเอาไปกินส้ม ขึ้นเลยก็ได้ นะ บักเคนตัวน้อย เครือมันก็แน่นหนานำ ขอกำลังใจให้บ่าวเคนเนี่ย บ่าวเคนข้างหลังนี่ก็ส่งเม็ดสีส้มเดี๋ยวค่อยเอาก็ได้ หน่วยน้อยๆสีส้มค่ะ ซี่ได้แผนกข้างล่างค่ะเพราะว่าเห็นได้สะบ่าวเคนนี่แน่บ่ค่อยเห็นดอกนี่นั่นนั่นนั่น สองพวงพี่น้องเห็นบ่โอ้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 
หลายพวงอยู่เด้มันก็ยังน้อย
ขึ้นไปหลายๆพวงอยู่มันบอกนั่นน่ะถึงแล้วถึงแล้วบ่าวเคนมันสิหล่นข้างหลังบ่าวเคนกดไปข้างหลังบ่าวเคนกดอยู่ในศอกบ่าวเคนนั่นน่ะ
อ้าวคนละชอบอ่ะ
คนละช่อ เราที่เห็นช่อนี้กับช่อในสองช่อเลย เกือบบ่าวเคนทำหล่น
หนึ่งสองสาม
ขออภัยพี่น้อง ปึ๊บ
โอ้ช่อนี่
นี่ นี่ วางก็
พวงใหญ่ครับ
หล่นบ่ โอ้บ่หล่นหนึ่งสองสามมา โอ้ย ขออภัยพี่น้อง เอ๊ะพี่น้องลายหูลายตา
พวงนี้เด็ ยังบ่แก่บะ
ยังบุเกะเอามาลด หรือว่าเอาไว้ก่อน
ใช่เหรอ
เอาไว้เอาไว้รอบหน้าจังมาเอา
มีอีกไหม
หมดแล้วนี่ทางลงสองสองหมากบอกเคนเหยียบมันลงอยู่นี่
อ๋อเห็นแล้ว เอาโอเคเบิ่งก่อนเด้อ
สีส้ม
เผื่อมีลอดหูลอดตา
นี่จอมปลวกค่ะเฮ็ดตาบก็บ่ออกให้แน่นี่
ไม่เห็น
รอบก่อนหามาหามันเน่ามีอยู่จอมหนึ่งข้างหลังหาห้าหกดอกดอกเฮาก็ปั้นนี่ โอ้บ่เคนหลายอยู่เนาะขึ้นไปเลย
ไม่เห็นเพิ่มเลย
นี่ นี่นี่เลย โอ้โอ้บ่เคน เขียวๆนี่นะหน้านี้นะ
เอาบะ
เอาเอาอัน นี่นี่นี่สติ๊กจะขายพี่น้องเบิ่งนี่ตัวนี้ นั่นแหละพวงบักใหญ่ ฮับหมากผีพ่วนยำได้กล้องกะสิ ใส่เอ้า เดี๋ยวติ้งฮับบ่ได้สองหมากเมื่อกี้นี่ เสร็จแล้วเนาะ
ครับคนได้ไหม
ฮะ
ครับคนได้ไหม
อ๋อนี่ไง โอ้โอ้บอกนี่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  นี่นี่ นี่
เป็นดอกก่อน
สวยมากเลย ขออภัยพี่น้องลายหูลายตากะ ช่วงจังหวะฮับหมักผีพ่วนนี่แหละกล้องสวัสดปุ๊บเลย อืม
ครับขึ้นห้อง
มา นี่ดิลองติ๊กวางไว้นี่
พูดได้หลายอยู่ได้
ได้หลายได้หลายหมักผีพ่วน
ยังยังตั้งหลาย นี่เพิ่นยังบอกนะฮะ เป็นทางคุณเนาะ
ยังบุสุกค่ะ
นี่ โอ้
ซาวบาทเนี่ยเพิ่นขายในตลาด
ช่อละซาวพุ่นแหละ
บอจุ่มจุ่มนึ่งรวมกันนี่
ขายถูกแท้
หากินยากเลย มันหายไปในหนึ่งเม็ด
เพิ่นงอมแหงดิจ้ะสติ
นี่จ้ะเอาเอาสีเขียวไปน้ำ
ชม
สีเขียว
สีเขียวเอาใบออกก่อนเพื่อความสวยงาม
มาเซลฟี่เนี่ย
สามสี
หมากผีผ่วน หมากนมวัวนมแมวนมควายแล้วแต่เสือเอิญหลายพื้นที่เอิญบ่คือกัน
สามสีรสชาติก็จะแตกต่างกันไปเนาะ
ไป
นี่ก็จะเปรี้ยวแหง
เดี๋ยวสติ๊กขอตัวไปทำพริกเกลือแป๊บนึงพาพี่น้องชิมหมากผีผ่วนจ้ะเดี๋ยวจะมาบอกว่าแต่ละสีรสชาติแตกต่างกันแบบใด
แม่น
เพราะว่าพี่น้องหลายคนบ่เคยกินได้เนาะ
แม่นบ่เคยบอกกินบ่เคยกินแล้วมาอยู่กับสาวติ๊กนี่แหละจึงได้กิน
จ้ะงั้นให้บอกเคน เดี๋ยวให้บอกเคนเป็นคนบอกว่ารสชาติแบบใดจ้ะ เดี๋ยวไปทำพริกเกลือกินกัน พี่น้องจ๋า ว่าสิเลาะเมือมาเจออีกต้นนี่ โคตรพ่อโคตรแม่อีพ่ออีแม่บักผีผ่วน
พี่พ่น พี่พ่นยักษ์
ไม่พี่น้องเห็นบ่ส้มๆนั่นน่ะรวมกัน ใหญ่กว่าพวงที่เราจุ่มกันอยู่นี่
โอเคเอาเอานี่ไว้ก่อน ค่อยวางเพื่อที่หล่น
ป้าโอ้แสดงว่าในป่านี้มีหลายอยู่เราต้องเลาะบอกเคนเลย
เดี๋ยวเลาะลองเบิ่งเนาะ หมากผีผ่วนยักษ์
ป้าเจะติ๊กเบรกหัวทิ่มเลยไม่อย่างส้มๆ
อายุมีต้นไม้ขึ้น
แม่อีพ่ออีแม่บักผีผ่วนอีหลีเด้อ พวงเดียว โคตรใหญ่เลย
สวยมาก
ผู้เครือเพิ่น
ดอก
อ้าใหญ่อีหลีเอาลงมา เดี๋ยวค่อยตามเครือไปเบิ่งจักก็มีหลายพวง
ยามนี้เนาะ
โอ้ยามนี่แล้ว กำลัง กินสมเลยนี่
มารับเนี่ย
นะพี่น้อง ป้า
โอ้
มันงามอีหลีได้คุณนะ
ใจเลย
มันเป็นกิโลผู้บอก อีหลีได้นะคึกๆเลย
นี่
คุณนะ หามึงรู้ป่ะนี่ แต่ว่าหากระบยากมีเครือมันเลยแนมหาเลยเลยเนาะ
เนี่ยเป็นน้ำเกลือเพื่อนนี่แหละเนาะ
เงามันมาทางไหนบัดนี้บอกเคนหามึงดู
ไม่ได้เงาอยู่นี่
นี่บอกแม่นี่บอกเงามันนี่นี่นี่ นี่ทางบอกเคน
ข้าวโอเคนี่ดิ
โอ้ไปทางบอกเคนพุ่นเนาะ โอ้ขี่รถเลาะเบิ่งกับบอกเคนเลย จักกระเต็มป่านึง
นี่เครือ
เราต้องสำรวจน่ะ
เอาไปพุ่นนำเครือเพิ่น
โอ้แม่นแม่นนี่ดิ
นี่ดิ
เงาเพิ่นหรือเครือเพิ่นอยู่นี่จ้ะ
ต้นเพิ่นอยู่นี่
จุด มันจะ
ไปเบิ่งข้างในแป๊บนึงเด้อ
มันจะโค้งแบบนี้
ไปเบิ่งเครือที่เพิ่นลามไปเพิ่น
เดี๋ยวดิ เห็ดปวกจิกกระบอกให้เนาะ
แค่
น้ำโคกน้ำป่าน้ำดอนนี่นี่จ้ะ
นี่เด็กเครือเพิ่นเลย
นี่นี่เครือเพิ่น
นี่นี่
ใหญ่ๆนี่แม่นเลยนี่
เครือเพิ่นกระทาไปทั่วอีกนะโอ้ยมันยังแดงคัก
บอก
โอ้
โอ้เจออีกแล้วตามเลยซะกะ ไปได้บอก อ่ะพี่น้องอึ๊บ ขานไปโลดไปนำกันโลด พาหาผลไม้โบราณ แต่ที่เอิ้นว่าผลไม้โบราณเด้อเพราะว่าคู่มือนี่มันเริ่มหากินยากแล้ว
ขึ้นเป็นต้นไม้พอดีใครอยู่
สุกบ่
ทุกแดงเลยแหละ
บ่เคียนแป้งเนี่ยสาวนี่ นี่นี่ติดหัวเข่าอยู่นี่ อึ๊บ
อยู่ทางเทิงอ่ะบ่เห็นเห็นเนี่ยเห็นเด็ก
นี่พี่น้องเครือมันนี่นี่
ช่อ
นี่นี่แม่นแหละใหญ่ๆนี่ เครือบักผีผ่วนแล้วนี่ ได้หลายๆไข่
โอเคขึ้นไปเอาให้
จะได้กินกัน
สะใจบะ
สะใจ เมื่อเราพอจะกินหลายคนได้นี่
โอ้ยเห็นสีสีน่ากินกับแซ่บใดเนาะ
พวงเนื้อโซนอีดีเด้อ
อ่ะโอเคขึ้นเอาก่อน
นะ
ตามขึ้นเอา
เก็บพริกเกลือ
หมักสีขอบสีพวดหน่อยเด้อ
อาดแดงสลืดอยู่หงทงพุ่นเนาะ
จ้ะ ตักขึ้นไปข้างบนมีอีกบ่ดู
เอาขึ้นเบิ่ง ให้บอกเคนขึ้นก็จะใช้เวลาหรือว่าสิถึงแล้ว
นั่นดิ
โอ้สิถึงแล้วเอาขึ้นซะแล้ว
โอ้ช่อใหญ่คือกันเลย เนี่ยพันใหญ่บ่สติ๊ก
อ่าอันนี้ก็ขอความรู้จากพี่น้อง
มีหลายพันบ่เห็นมีสามรุ่นเลยนะ
มันใหญ่กว่าต้นเมื่อกี้นี้
ใหญ่เลยเลย
เอาเอาลงมาเบิ่งมันมีหลายพันบอก ลิงจักจัก เอาใส่กระเป้ลงมาเลยเด้อ ตามหาบักผีพ่วน ป้าจุปากปานฮะเลยติ ว่าซัน
ยอดดี
มันใหญ่ฮะ ป้ามีจักพวง พวงเดียว
เห็นพวงเดียวถ้าเราเห็นซุปมันก็ต้องแดงเลยแหละเนาะ
ใช่ถ้าว่าเราเห็นถ้าว่ามันมีมันจะเห็นชัดเลยยกเว้นมันยังเป็นสีเขียวอยู่ มา เอาลงมาเบิ่งบัดนี้ ออนโซนออนโซน บ้านพี่น้องยังมีให้กินได้ให้เก็บอยู่บ่จ้ะ คอมเมนต์มาคุยกันเด้อ หลายพื้นที่อาจสิดับแนวไปแล้วเนาะ สูญพันธุ์ไปแล้ว สูญพันธุ์เพราะว่าคู่มือนี่ป่าที่เคยเป็นแบบว่าไอ้นี่หาเพิ่นกับบางที่เพิ่นกับหัวให้ไปนาเพิ่นกระถากถางปลูกยางปลูกปาล์มปลูก มันปลูกอ้อยว่าไปบ่คือสมัยก่อนเนาะ ปาดมาแค่มันสิหล่นแล้วหน่วยน่ะจะซุนแฮง อืม
ใหญ่ดี
พี่พุ่นยักษ์ พุ่นน่ะ
ของชอบสะใจกว่าเมื่อกี้ดีอีก
<laughs> แม่น ไปออกไปข้างนอกไปแบบนี้
ไป
ไปเลาะหาอีกก็เผื่อเจออีก
กลับมาถึงบ้านแล้วนี่ครับหน่วยใหญ่ๆ หลายอยู่ดิดิหลายได้เลย
สะใจมากค่ะ ว้า
อืม
กินให้อิ่มอิ่มจุกๆไปเลยมาสติ๊กสิพาชิม
ลงมา มีสามสี สีเขียว สีออกเหลืองๆส้มๆแล้วก็สุกเต็มที่งอม
เริ่มจากสุกเต็มที่เด้อ
นี่
จะเอาจากหวานไปหาเปรี้ยว อันนี้คือพริกเกลือแต่ว่าบ่มีพริกมีแต่น้ำตาลกับเกลือ
จะจวด
นี่เพื่อนว่า
มาจากไหน
ลอกแบบนี้ ปอกก็ได้บ่ปอกก็ได้
อืม ตั้งแต่ผู้มัก
แล้วแต่ผู้มักเอาปอกก็ได้แบบนี้
อ๋อ
ลอกไอ้เปลือกเปลือกมันออกนะ
จ้ำเกลือน้ำตาลเลย
บ่จำลองเบิ่งก็เด้อแบบเพียวๆ
ง่ายดีเนาะงอมงอมแหงสิบ่เปรี้ยวปานใด
เปรี้ยวหวานแซ่บ
แต่ถ้าเป็นรุ่น รุ่นนี้ก็สิจวดแน่รุ่นนี้เพิ่นว่าเอามากินส้มมาตำอย่างนะสติ๊ก
มะเหมี่ยงกับไข่
ตำเมี่ยงตะไคร้พี่น้องอืมอยากบ่ไปอยากตำเมี่ยงตะไคร้คอมเมนต์บอกสติ๊กเด้อให้สติ๊กพาไปเฮ็ด
มามาอ่านพี่น้อง
อื้อหือส้มเขียวนำ
ครับลองสีเหลือง สีส้ม
ได้ ได้มาแต่ละเทื่อเทื่อละช่อเด็กๆกินบ่หายากปานใด
สีนี้แบบนี้สติ๊กทำเล็บมาพี่น้อง
<laughs> ไปวัดไปวัด
อยากทำปกปิดความดำของเล็บนำมาลองสีนี้แบบนี้
อืมเสียงดังก๊อบเลย
กรอบมาก
ยังกรอบอยู่
สีนี้มีกลิ่น
หอม
หอมเพื่อทำไม
อืมหน่วยใหญ่แน่นๆไม่กินหน่วยใหญ่ไปได้แต่แซ่บเนาะเต็มคำดี
ฝาดเปลือกนิดนึงต้องแกะเปลือกออก
พันธุ์ใหญ่กับพันธุ์เล็กกันเด้รสชาติเดียวกันบ่
รสชาติเดียวกัน
หรือว่า น้อยเปรี้ยวกว่าใหญ่หวานกว่าบ่จังได
เดี๋ยว เดี๋ยวติ๊กสิลองก่อนนี่มันมีอยู่สองรุ่นเนาะมีหน่วยน้อยกับหน่วยใหญ่
แม่น มีหน่วยน้อยกับหน่วยใหญ่สีเขียวได้บ่ลองบ่คือสีส้มคักเนาะ
หลังหมู
<laughs> สีเขียวนี่คือสีส้มคักจวดเลยแหละ
อืมลงสีแดงหน่วยน้อยกว่าเด้ออืมมันต่างกันไหม
ต่างกันเลยแหละต่างขนาด
อืมเห็นปะ
สีหน่วยใหญ่ก็สีอ้วนๆกลมๆกว่าแต่ถ้าเป็นหน่วยน้อยก็สียาวๆเนาะยาวๆเรียวๆ
อืม ลุยเลย
เออผู้ใดอยากผลไม้โบราณบ้านเฮาเกิดเองตามธรรมชาติ
คือกัน
เฮาหาพันธุ์มาปลูกบ้างบ่สติ๊กเฮ็ดฮ้านให้เพิ่นขึ้นแต่เพิ่นเกิดปีละเทื่อเนาะ
หืม อืม
ปีละเทื่อดูแล
ลงสีเขียวก็เด้อ
ดูแลเพิ่นดีๆเพิ่นดกๆบัดนี้แหมผลไม้ในตำนานลองสีเขียวบัดนี้
สีเขียวเนื้อข้างในก็สิเป็นแบบนี้เลย
อืม
เขียวๆแล้วก็เม็ดเจอเม็ดเลยจำพริกเกลือหลายๆก็
เนื้อเพิ่นยังบ่บ่หลายเอาง่ายๆเป็นได
หอม
หอม
หอมขึ้นดังเลย
เปรี้ยวแน่บ่ปานใด
หมกเปรี้ยว
บ่เปรี้ยวตำเมี่ยง
อืมตำเมียงต้องแซ่บแน่ๆ
ตำเมี่ยงเนาะเพราะเพิ่นออกมันๆเหมือน
อืม
เหมือนกล้วยได้ไหม
ออกมันๆ
เหมือน เหมือนกล้วยป่าไหมสติ๊ก สงสัยนะ
แซ่บหอมออกมันมันสม
อืม
ๆมันกระหย่ำเลย อืม หอม
หลังจากกลับมาทำบุญกันนี่แหละ
โดยรวม
พาพี่น้องเลาะ
แซ่บ
เลาะหาเห็ดแต่พอเจอได้ผลไม้ป่าแทน ได้หลายพร้อมรอบนี้ ได้หลายพร้อม เทียบเลย
เกือบแค่นิดนึง <laughs> มันจะแข็งแข็ง แซ่บมาพี่น้องมาเม็ดนี้ละพอแหละบอกอ้างพี่น้องหลายยังพี่น้องน้ำลายแตกนำ
มันบนิ่มแบบนี้เนาะมันจะมีน้ำ
อืม
สุกเต็มที่
หวาน หอม อืม สมพอพี่น้องอย่างซื้อกินเท่าใดกะ
อืม
มันแซ่บนี่เองอืม
พี่น้องก็อยากอยู่ได้
อืม คอมเมนต์บอกอย่างเด้อพี่น้องอันนี้มันตาควายแม่นบอกอันนี้มันตาแมวแม่นบอกมันคนละ
<laughs>
มันคนละรุ่นกันเนาะ
มี
อืม
เนื้อเป็นหน่วยใหญ่แซ่บคือเก่า
แตกต่างกันสิ้นเชิง เขาติ๊กร้อนซอรุ่นนี่
ช่วง ช่วงนี้ก็จะเริ่มแล้วแหละเนาะจะเริ่มเห็นเรื่อยๆครับเพราะว่าใกล้ฤดูเพิ่นเริ่มสุกแหละ
แม่นจ้ะ แม่น
ต้นตุกๆที่พาพี่น้องไปหาหาเมนูแบบ ตำเมี่ยงอีกเดี๋ยวต้องจัดจักมือเนาะสวัสดีเนาะ
เนาะ จ้า
เอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับแล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า